สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ 8 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 3 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป 1-1 ส่วนชาลเก้แพ้คาบ้านให้กับเอาส์บวกไป 2-3 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ของทั้ง 4 ทีมเนี่ยฮอฟเฟนไฮม์ขยับมาอยู่ที่ 5 เก็บเพิ่มเป็น 14 คะแนนเอาส์บวกก็ขยับมาอยู่ที่ 10 ฮะมี 12 คะแนนแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่อันดับที่ 14 มี 7 ส่วนชาลเก้อยู่อันดับที่ 15 มี 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นนิคลาสฟูครักที่ซัดไป 7 ประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปฮะ คือวันศุกร์นี้ก็จะมีฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเจอเบรเมน ตามด้วยคืนวันเสาร์ที่ 8 ตุลาก็จะมีเอาส์บวกเปิดบ้านเจอโวล์ฟบวก ไบเออร์เจอชาลเก้ โบคุมพบแฟรงก์เฟิร์ต ไมน์เจอกับไลป์ซิก แล้วก็ดอร์ทมุนด์จะพบกับทางไบเยิร์นมิวนิกส่วนวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลามีโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับ FC โคโลนแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบไฟรบวก แล้วก็สตุตการ์ดเปิดบ้านเจออูนิโอนเบอร์ลิน